ช่วงนี้ทีมของเราพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกนะครับโดนเรียงคิวด่ากันระนาวเมื่อวานนี้อุตส่าห์ปกป้องลิซาโดมาร์ติเนสเรียกได้ว่าโอ้ยเอากันกระสุนให้เลยอ่ะตอนเช้าก็ยังโพสต์ Facebook ลงไปนะครับเพราะว่าหลายคนที่อาจจะตามใน YouTube และไม่เคยเป็นเพื่อนกับผมใน Facebook นะครับโพสต์ลงไปว่าผมไม่เห็นด้วยที่ลิซาโดมาร์ติเนสกลายเป็น target ที่ 3 ในการโดนโจมตีนะครับหลายคนว่าทำไมล่ะขอเหตุผลผมก็แปะลิงก์มาไปดูใน YouTube เองแล้วกันมาวันนี้ครับ มันมีสถิติออกมา ใหม่ว่าคา
Of course, it's a concern, but
เซเมโร่ผลงาน ล่าสุดเนี่ยห่วยแตกมาก ตัวเลขมันชัดเจนถึงขนาดว่าเขา
that's why we knew that before,
ตกลงไป 2 เท่ากับช่วง
and that's why we constructed the squad
peak ที่อยู่กับเรอัลมาดริดนะฮะเรื่องนี้ถือว่า
with that. So
เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ค่อนข้าง
we can deal with it.
ชัดเจนมากๆไม่เพียงเท่านี้ฮะตอนที่เราจะเจอกับบาเยิร์นมิวนิก
The squad can deal with it.
Bayern signed Harry Kane this summer.
นะครับช่วงแถลงข่าวเนี่ยคนจี้เรื่อง
You signed Rasmus Højlund.
แฮร์รี่เคน เยอะ มากเหตุผลเพราะว่าเราเจอกัน
Thinking behind signing
โดยตรง
potential over a proven goal scorer like
และเคนเป็นเป้าหมายแรก จริงๆของปีศาจแดง
Harry Kane? Has that had an immediate impact, obviously, here at Bayern?
นะครับ แต่ว่าเอริกเทนฮากบอกว่าไม่มี ปัญหาหรอก
And do you feel that was the right decision ultimately by the club?
ผมจะ คิดถึงเคนทำไมผมมีลาสโมไฮลูนแล้ว ผมมีมาคาแรชฟอร์ดแล้วแค่ไอ้สองคนนี้มันลิงก์กันนะแมนยูก็เจริญเติบโตเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรติดตามได้ในคลิปค่ำคืนนี้เลยครับแต่ว่า
I think we discussed it in San Diego. So.
big news นะครับก็คือนั่งดูแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วก็มีความสุขเพราะอะไรวะ ไอ้คู่แรกอ่ะมันเตะค่อนข้างเร็ว 5:45 มันก็หวดกันแล้วนิวคาสเซิลกับเอซีมิลานแต่คู่ที่ผมตั้งหน้าตั้งตาจะดูนะคือเปเชกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับแล้วเป็นเกมที่โหมันมากเลยครับเอ็มบัปเป้เก่งมากเขามีจินตนาการที่ล้นเหลือไอ้นี่นี่เป็นตัวอย่างของความสำเร็จที่มีทั้งพรสวรรค์และพรแสวง เขามาที่หลังมาซียาวนะทุกคนน่าจำมาได้นะครับทุกคนที่เล่นกับเอ็มบัปเป้เขาจะสนุกเพราะว่า มันคึกไปหมดอะเดมเบเล่โคโลมูอานี่โบนี่ยังเขาตามประธานเป้ไม่ทันนะฮะแต่ว่าเมื่อวานดอร์ทมุนด์ก็ถือว่าป้องกันเกมรับได้ดีนะครับจนมาเสียจุดโทษนะครับแล้วก็โดนเอ็มบัปเป้ได้ยิงเข้าไปลูกที่2เป็นฮาคิมี่นะครับเปเชก็ ชนะไปได้2-0แต่ว่า คนที่ได้ Man of the Match ค่ำคืนที่ผ่านมากลับกลายเป็นวิตินยานะครับเป็นกองกลางที่ช่วยได้เยอะมากๆเล่นทั้งเกมรับแล้วเกมรุกนะครับก็ได้3แต้มเต็มอีก ทีมหนึ่งในกลุ่มนี้ก็คือมันเป็นกลุ่ม of Death นิวคาสเซิลยูไนเต็ดเสมอกับเอซีมิลานเป็น 0-0 สิ่งที่เป็นมีมมากที่สุดคือจังหวะของราฟาเอลเลอาที่เลี้ยงหลบนักเตะสาลิกาดงไป4ตัวนะครับแล้วเหมือนเลยบอลมันเลยตัวไปพยายามจะตอกส้นไว้ผมแนะนำภาษาอังกฤษคำนี้ครับตอกส้นเนี่ยเขาใช้คำว่า back heel back ก็คือหลังไง heel ก็คือส้นเท้าพยายามจะ back heel ครับแต่วืดแล้วล้มลงไปมีแต่คนบอกฮามากคนบางคนบอกว่าโอ้ too clever ทำเป็นฉลาดนะครับสาลิกาดงก็ได้แต้มสำคัญนะครับเพราะมาเป็นเกมเยือนคุณเชื่อไหมว่าตอนที่ร้องเพลง UCL อ่ะโอ้โหนักเตะมันหน้าตาดูมีความสุขมากโดยเฉพาะจาคอบเมอร์ฟี่นะครับแบบอิ่มเอมมากกับเพลงเพลงนี้มันทำให้ยิ่งเห็นเลยว่าไอ้ซุปเปอร์ลีกที่พยายามจะตั้งมาสู้มันสู้ไม่ได้หรอกเพราะรากฐานมาจากยูโรเปียนคัพก่อนที่จะเป็นแชมเปี้ยนส์ลีกใช่ไหมครับแต่คนก็วิจารณ์ซานโดโตนาลีค่อนข้างเยอะนะว่าเล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับยังไม่สามารถทำได้เหมือนนัดแรกๆที่เปิดตัวกับนิวคาสเซิลนะครับไปที่ลาซิโอกันไอ้นี่ก็เซอร์ไพรส์มากคือแอตเลติโกมาดริดเนี่ยนำลาซิโอก่อนจนนาทีที่ 90+4 ครับผู้รักษาประตูของลาซิโอก็คืออีวานโปรเวเดลขึ้นมาโหม่งอย่างสวยเข้าตีเสมอนาทีก่อนจะหมดเวลาฮะโอเฮกันแบบเป็นฮีโร่เลยซึ่งมันยากมากนะครับที่มีโกจะจริงได้ใน UCL ผมไม่ดูสถิติมันจะเป็นฮันจ็อกพุทอะที่เคยทำได้แล้วก็จะเป็นจากจุดโทษซะเยอะ แต่นี่มาจาก open play โยนปุ๊บโหม่งเข้าไปเลยและที่มากไปกว่านั้นครับถ้าใครยังไม่มีตัวเลขนะฮะเดี๋ยววันที่1ใช่ไหมหวยออก คุณผู้ชมรู้ไหมว่าอีวานโปรเวเดลคนเนี้ย เกิด 1994 สูงเมตร94ใส่เสื้อหมายเลข94และยิงประตูในนาทีที่ 90+4 ครับเพราะฉะนั้นงวดนี้94มาแน่นอนนะครับเป็นสิ่งที่แบบมหัศจรรย์มากมันก็เป็นไปได้นะปิดท้ายวันนี้กันด้วย ทุกคนดู Netflix ไหมครับผมเป็นคนหนึ่งที่รู้สึกว่าการดูซีรีส์เนี่ยห่างไกลกับชีวิตผมมากเพราะว่าผมทำงานแล้วรู้สึกไม่มีเวลาแต่หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ได้พยายามที่จะดูซีรีส์แบบเรื่องนึง30นาทีสั้นๆนะฮะล่าสุดครับใครไม่มี Netflix ต้องรีบไปสมัครเลยนะครับเพราะเดวิดเบคแฮมครับเขาได้ถ่ายทอด documentary ของเขา4ภาคลงไปวันนี้
Moment that
เปิดเผยออกมาเล็กน้อยโอ้โห
a big moment for us as ownership.
เขาบอ กว่า จังหวะ ที่
Bought a
ย้อนกลับไปปี
family. It was a very emotional moment.
2002 ตอนที่เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสัน
Then obviously
เตะสตั๊ดบิน
landed here not too yards away
ใส่คิ้วเขาเนี่ยทุกคนมองว่าเป็นอุ บิเหตุเป็นอุบัติเหตุเฟอร์กี้โมโหแล้วเตะสตั๊ดใส่คิ้วเบคแฮมแตก
weeks ago now. Obviously wanted
เบคบอกเลยครับเฟอร์กี้ตั้งใจครับ
he arrived.
เขาเล่าให้ฟังคร่าวๆว่าจริงๆเล่าหมดแหละแต่ว่ามันแค่เอามาเป็น trailer หนัง นะครับ
It's been great.
ที่เดวิดเบคแฮมบอก คือมันเป็นจังหวะที่แพ้อาร์เซนอล
Taken me up
2-0 กลับเข้ามา
family
หลังจากตกรอบแล้ววันนั้น FA ครับ
life world
เขาทำผิดพลาด 2-3 ช็อตเฟอร์กี้มาถึงตะโกนไล่ด่าเขาเราสองคนเถียงกันไปเถียงกันมา
club, league. Incredible
เซอร์อเล็กซ์ เดินผ่าน
being obviously
เขาไปแล้วนะครับและเห็น
on the training
กองผ้าอยู่
surgery
ในห้องแต่งตัวโอลด์แทรฟฟอร์ดและในกองผ้านั้นน่ะมันมีรองเท้าสตั๊ดอยู่ใต้ผ้าครับคือผ้ามันชอบว่าเป็น pile of clothes คือแบบกองผ้าพเนินแต่ข้างล่างเป็นรองเท้าสตั๊ดเฟอร์กี้หวดไอกองผ้านั้นน่ะใส่หน้าเขาครับและ เบคแฮมบอกเลยครับว่าด้วยความแม่นของเฟอร์กี้เฟอร์กี้เป็นคนถนัดเท้าซ้ายนะถ้าใครไม่รู้ด้วยความแม่นที่ซ้อมกันมาเฟอร์กี้ตั้งใจใส่เตะใส่เขาแน่นอน 100% พิธีกรถามว่าแล้วหลังจากนั้นคุณจริงหรือเปล่าที่มีข่าวว่าคุณลุกไปจะไป
Now we have
ต่อยหรือไปหาเรื่องเฟอร์กี้เบคแฮมบอกพยักหน้าครับจริงผมเดินเข้าไปอย่างนี้เลยนะครับแต่ว่าก็ตัดจบก่อนว่า
world now
หนังตัวอย่างมีแค่นี้เลยเดี๋ยวไปติดตามใน Netflix จะ on air วันแรกวันที่4ตุลาคมเดี๋ยวผมดูเรื่องผมมาเล่าให้ฟัง Exclusive แน่นอนพูดแล้วขนลุกเลยนะครับเพราะวิกตอเรียเบคแฮมเนี่ยจำได้ว่าเขาจะแจ้งความ เท่าที่ข่าวมาช่วงนั้นนะแบบมาถึงสนามแล้วโมโหมากว่า ใครมาทำให้หน้าสามีฉันเป็นรอยได้ยังไงจะเอาเรื่องเฟอร์กี้ถึงที่สุดมันผ่านจุดนั้นมาได้ยังไงนะครับเดี๋ยวผมดู Netflix วันที่4ตุลาคมแล้วเดี๋ยวผมจะเล่าให้ได้ฟังครับอ่ะนี่คือ Big News ในค่ำคืนนี้ครับช่วงหน้า <coughs> เดี๋ยวเราจะไปคุยเรื่องของ CASEMIRO นะโดนวิจารณ์หนักมากนะครับเมื่อวานปกป้องลิซันโดไปแล้วมาดูซิว่าเฮ้ย CASEMIRO นี่ตั้งแต่เปิดซีซั่นเนี่ยโดนแซวโดนด่าว่าน้ำหนักขึ้นอ้วนบ้างวิ่งไม่ได้เหมือนเดิม ฮักบอลฮอบอกนึกอายุ45เฮ้ยเก่งปีเดียวเหรอเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรห้ามพลาดในคลิปค่ำคืนนี้ครับ ในช่วงของสะสมวันนี้ครับหลังจากที่เมื่อวานมีของใหม่เข้ามานั่นก็คือเสื้อ Travel ตัวสีขาวนะครับทีนี้ในกล่องพัสดุเนี่ยไปดูมาแล้วนะครับมันมีล็อตที่3ของกระบอกน้ำปีศาจแดงเข้ามาด้วยครับเพราะฉะนั้นครับของที่เราจะปล่อยวันนี้ก็คือกระบอกน้ำ Official จาก Mega Store ของ Manchester United เลยครับย้ำว่านี่คือล็อตที่3นะครับหลังจากล็อตแรกล็อต2เนี่ยหมดไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับเป็นไอเทมที่ทุกคนควรจะต้องมีอย่างน้อย1ใบนะครับแล้วก็นักฟุตบอลเนี่ยใช้ในวัน match day นะครับเป็น merchandise เป็นสินค้าที่นักเตะใช้ในวันแข่งนะครับไม่ว่าจะไปเตะที่โอลด์แทรฟฟอร์ดหรือว่าจะเตะที่เกมเยือนนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผู้รักษาประตูจะต้องวางเอาไว้ตรงเสาโก1อันอันนี้ของผมเองนะฮะไม่มีห่อพลาสติกนะครับเวลาใช้ก็คือแค่ดึงจุ๊บออกครับแล้วก็บีบน้ำเข้าปากนะฮะแล้วก็เวลาเติมก็จะหมุนแบบนี้นะครับ750 ml นะฮะอันนี้เป็นของที่นักฟุตบอลใช้นักกีฬาใช้อะครับแต่นักเตะปีศาจแดงทุกคน must have ต้องใช้อย่างน้อยคนละ1กระบอกซึ่งวันก่อนผมเห็นลัสฮอยลุนบีบใส่ปากอยู่เวลาที่ทดบาดเจ็บหรือว่านักเตะมีอาการบาดเจ็บต้องให้แพทย์เข้ามาดูในสนามจารอนซานโชใช้อังเดรโอนาน่าใช้นะครับเพราะฉะนั้นครับใครที่ยังไม่มีนะครับผมไม่เคยพูดแบบนี้เลยผมย้ำว่า แฟนแมนยูควรจะมีอย่างน้อย1อันเพราะว่ามันเป็นสินค้าที่ไม่แพงอย่างน้อยๆคุณมีของจากเมกะสโตร์ติดบ้านไว้ทั้ง1ชิ้นเพื่อความภาคภูมิใจนะครับชิ้นนี้เราได้มาราคาไม่แพงครับและปล่อยได้ในราคา790 บาทเท่านั้นเองนะครับมีอีก30กระบอกเท่านั้นนะครับถ้าเป็นของใหม่ก็จะห่อแบบนี้เลยนะฮะเป็นสินค้าไอเทมที่ must have อย่างยิ่งและเป็นครั้งแรกในรอบ6หรือ7ปีอ่ะเพราะว่าครั้งสุดท้ายที่ Adidas ผลิตให้แมนยูคือจริงๆเขามีให้นักเตะอยู่แล้วครับแต่ว่าไม่ทำขายครั้งสุดท้ายที่ขายคือ 2016 นานแค่ไหนคือปีแรกที่มูรินโญ่คุมทีมแล้วก็มาปี 2023 นี้เพราะฉะนั้นครับควรจะต้องมีนะฮะและอาจจะเป็นล็อตสุดท้ายแล้วนะครับแต่ถ้าสั่งเข้ามากันเยอะๆเดี๋ยวผมจะ pre-order ให้อีกนะครับแต่ครั้งนี้มี30อันที่มีของทันที790 บาทเท่านั้น ทักเข้ามาได้เลยมีจำนวนจำกัดครับ ค่ำคืนนี้เราไปเริ่มต้นกันที่เรื่องของแฮร์รี่เคนและลาสมุสฮอยลุนกันก่อนนะครับเพราะว่าเจอกันโดยตรงนะครับนักข่าวก็ยิงคำถามใส่เอริก เทนฮากทันทีนะครับแล้วก็ได้ความลับมาพอสมควรเลยนะครับก็คือความจริงแล้วแฮร์รี่เคนเลือกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจริงนะครับหลังจากซัมเมอร์นี้นะฮะเราไม่นับไอสิ่งที่ผ่านมานะครับเพราะว่าฤดูกาลก่อนเนี่ยทุกคนทราบกันดีทั่วโลกอยู่แล้วว่าเขาจ่อจะไป แมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่แล้วนาทีสุดท้ายคือเป๊ป กัวเดียโอลาพูดออกจากปากเองเลยว่าซิตี้ยินดีจ่ายให้100 ล้าน จนสุดท้าย do a bargain ภาษาอังกฤษคือขอต่อรองราคาก็เพิ่มให้เป็น120 ล้านแล้วไงแต่สเปอร์ต้องการถึง150ซึ่งแมนซิตี้บอกนั้นก็ไม่เอาอันนี้ออกจากปากเป๊ปทุกคนรู้กันดีแฮร์รี่เคน strike ไม่ซ้อมกับสเปอร์นะครับแต่พอมาซีซั่นนี้จบและซิตี้ได้เออร์ลิงฮาแลนด์นะครับความใกล้เคียงคือเขารอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจริงๆนะครับเหตุผลที่โดนเปิดเผยออกมาก็คือความใกล้เคียงในการอยากได้ศูนย์หน้าครับถ้าวัดกันปอนต่อปอนเชลซีแม้กระทั่งอาร์เซนอลเนี่ยมันเป็นรองยูไนเต็ดด้วยความที่ location ด้วยการที่จะย้ายจากสเปอร์ที่อยู่ลอนดอนไปอยู่กับสีน้ำเงินหรือสีแดงมันยากมากเลยนะครับเพราะว่าโดยเฉพาะ North London Derby ก็คือเหลือแค่เชลซีกับยูไนเต็ดและแมนยูที่คือจู่โจมเข้ามาเลยนะครับทีเนี้ย ถามว่าทำไมมันซื้อขายไม่ได้ก็น่าจะพอทราบกันดีก็คือแดเนียลเลวีไม่ยอมขายนะครับเพราะว่าเขาเองก็ไม่ได้อยากเป็นคนทรยศของไก่เดือยทองซึ่งเอาตามตรงเขาก็ถือว่าบริหารทีมได้ดีนะครับถ้าเรามองในฐานะของการยื้อนะครับอย่างวันนี้มันมีการเปิดเผยออกมาแดเนียลเลวีไปคุยกับแฟนบอลบอกเฮ้ยยังไม่จบนะแฮร์รี่เคนเนี่ยยังมีแบบ buy clause นะยังมีโอกาสที่ลองใส่ลงไปในการขายให้กับบาเยิร์นมิวนิกแม้ว่าจะปล่อยไป100 ล้านเนี่ยถ้าสมมติว่าเขาไม่ work เคนอยากย้ายกลับแม้กระทั่งบาเยิร์นมิวนิกไม่อยากได้ตัวเขาสเปอร์มีสิทธิ์ซื้อกลับได้ทุกเมื่อ คือเขาก็แก้เก้อครับคือเขาฉลาดมากนะครับเพราะว่าถ้าหากเคนย้ายไปพรีเมียร์ลีกเนี่ยมันน่าจะมีแรงกระเพื่อมมากกว่านี้เพราะเลวี่เนี่ยอารมณ์มันคือไอ เอ็ดวูดเวิร์ดของแมนยูอ่ะแฟนบอลไม่มีใครชอบนะครับทีเนี้ยพอแมนยูไม่จบกับทางฝั่งของแฮร์รี่เคนนะครับแมนยูก็เลยไปหานักเตะคนใหม่ซึ่ง scout บอกโอ้โหมีใน list ค่อนข้างเยอะและหนึ่งในนั้นก็คือลาสมุสฮอยลุนนะครับวันนี้เทนฮากก็พูดออกจากปากว่า no regrets no regret คือไม่เสียใจฮะเหตุผลเพราะว่าก่อนที่เราจะก้าวเข้าไปซื้อเนี่ยพอ100 ล้านนี่คือแมนยูก็ยกธงขาวไม่เอาแฮร์รี่เคนอยู่แล้วแล้วมีการตั้งวงประชุมเลยครับว่าถ้าหากเราจะลงทุนก้อนหนึ่งเนี่ยเราต้องใช้อย่างชาญฉลาดเพราะว่าเราติดกฎเรื่อง financial fair play ด้วยแล้วก็โอ้โหประเมินอ่ะฮอยลุนอายุขนาดเนี้ยอายุน้อยมากการใช้งานมันยังอีกยาวแล้วคุณลองดูเลยว่าเขาออกสตาร์ทกับอาร์เซนอลได้อย่างยอดเยี่ยม แล้วก็เป็นตัวจริงในเกมที่เจอกับไบรตัน และเดี๋ยวเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้ลงสนามอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาสามารถที่จะอยู่ร่วมกับทีมแล้วก็ปรับจูนได้อย่างรวดเร็วมากๆเลยนะครับเดี๋ยวรอดูในอนาคตถ้าหากฮอยลุนกับแรชฟอร์ดสามารถที่จะจูนกันติดเนี่ยรับรองว่าคู่นี้ระเบิดแน่นอนผมไม่มีความจำเป็นที่จะต้องพูดถึงแฮร์รี่เคนเลยนะครับแล้วก็มีความชัดเจนว่าทางฝั่งของยูไนเต็ดเนี่ย สนใจอีแวนเฟอร์กูสันแบบจริงจังของไบรตันเด็กอายุ 18 คนนี้ก็ถือว่าเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าเพราะฉะนั้นแฮร์รี่เคนกับปีศาจแดงที่มันมีกระแสข่าวว่าเดี๋ยวแมนยูรออีก1ปีนะและเดี๋ยวไบเยิร์นมิวนิกถ้าหากไม่ work ก็มีโอกาสที่ยูไนเต็ดจะซื้อกลับมาได้ผมยืนยันว่าโอกาสเป็นจริงน่าจะมีแค่ 1% เท่านั้นเองครับทีนี้เรามาเคลียร์ปัญหาเรื่องของ CASEMIRO กันบ้างครับวันนี้มันมีหลักฐานค่อนข้างชัดนะครับว่าเขาฟอร์มตกลงไปตามที่มีแต่คนพูดจริงหรือไม่นะครับเดี๋ยวผมจะเอาให้ได้ดูแล้วทุกคนช่วยกันตัดสินนะครับแต่ต้องยอมรับกันว่า standard ของเขามาตรฐานเขาสูงมากเมื่อฤดูกาลก่อนนะครับคือถ้าหาก CASEMIRO ลงตัวจริงให้กับแมนยูไนเต็ดนะครับเปอร์เซ็นต์การชนะของปีศาจแดงฤดูกาลก่อนอยู่ที่ 72.8% แต่ถ้าหากว่าเขาไม่ลงแมนยูขาดเขาไป การชนะของปีศาจแดงจะลดลงเหลือแค่ 66% เท่านั้นแต่พอมาซีซั่นนี้ครับมันมีแต่คำครหาว่าเขาช้าเขาอืดเขาอ้วนน้ำหนักเกินอ่านเกมไม่ว่องไวเหมือนสมัยก่อนแล้วก็อักวาลอฮอบอกโอ้โหนี่มันคนอายุ 45 ชัดๆในการเล่นฟุตบอลผมนึกออกแล้ววันก่อนผมพูดไปว่าเวลาจะเจอกองกลางแมนยูนะไม่ต้องเดินนะฮะขับรถเมล์ผ่านไปยังได้เลยคำพูดนั้นคือมาร์ตินคีโอนพูดครับซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบเสียหน้ามากเลยนะกับมิดฟิลด์เรียกว่ามิดฟิลด์แชมเปี้ยนส์ลีกใช่ไหมครับทีนี้มันก็มีหลักฐานออกมาครับว่า CASEMIRO การ ให้อนุญาตให้พวกตัวรุกเลี้ยงผ่านเขาคู่ต่อสู้เลี้ยงผ่านเขาเนี่ยมันสูงขึ้นมาเกือบ2เท่าถ้านับซีซั่นสุดท้ายที่เขาเล่นให้กับเรอัลมาดริดนะครับก็คือสมัยตอนที่เล่นให้กับราชันชุดขาวเนี่ยเขาอนุญาตให้นักเตะผ่านเข้าไปได้ในแค่ 1.3 เพราะเราจะจินตนาการได้เลยถ้าคุณจะเลี้ยงแล้ววัดตัวตัวกับ CASEMIRO เนี่ยไม่ผ่านก็เจ็บนะครับคือคุณเจ็บตัวแน่นอนถ้าคุณไม่เสียบอลก็โดนเสียบบ้างยอมเสียใบเหลืองบ้างนะครับแต่ว่าฤดูกาลนี้ครับจาก ปีสุดท้ายที่เล่นให้กับราชันชุดขาวให้คนเลี้ยงผ่านแค่ครั้งเศษๆแต่พอมาซีซั่นนี้กับแมนยูไนเต็ดครับเฉลี่ยต่อ1เกมอยู่ที่ 2.8 เลยฮะมันขึ้นมาจาก 1.3 เยอะมากๆนะครับไม่เพียงเท่านี้ฮะการ tackle แล้วก็การ intercept แย่งบอลรวมถึงการดวลตัวต่อตัวอันนี้สถิติลดลงชัดเจนนะครับแต่ผมย้ำว่าไม่ใช่ทุกหัวข้อนะครับเราไปดูกันทีละข้อเลยแล้วกันนะครับเมื่อวานเคลียร์เรื่องลิซันโดไปแล้วข้อแรกครับการจ่ายบอลอันนี้ถือว่าสูสีครับเพราะว่า เทียบกับตอนอยู่กับราชันอยู่ที่ 68.6 ฤดูกาลที่แล้วกับแมนยูไนเต็ด 59.8 ปีนี้จริงการจ่ายบอลเยอะขึ้นมาถึง 62.8 และจ่ายสำเร็จมากกว่าด้วยนะครับอันนี้ไม่จริงนะฮะการ touch ball โอ้โหอยู่กับมาดริดนี่คือจับบอล 85.6% ฤดูกาลที่แล้วกับแมนยู 77.3 ปีนี้ก็จับบอลมากกว่าเดิมนะที่ 80.9 เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ไม่จริง นะครับข้อที่ 3 การหลุดตำแหน่ง กับมาดริดแค่ 12.2 ฤดูกาลที่แล้วหลุดถึง 15.5 มาปีนี้หลุดแค่ 14 ข้อนี้ก็ไม่จริงอีกนะครับ หัวข้อที่4 tackle การเข้าสกัดโอ้อันนี้แน่นอนครับตอนอยู่กับมาดริด 2.8 นะครับฤดูกาลที่แล้วขย้ำให้ปีศาจแดงถึง 3.7 ทำไมถึงเยอะกว่ามาดริด <coughs> เดาไม่ยากครับเพราะราชันชุดขาวเวลาเจอกับคู่ต่อสู้ขโยกเขาอยู่กับแมนยูฤดูกาลที่แล้วโอ้โหโดนใบเหลืองใบแดง เพียบเลยนะครับแต่ว่าจาก 3.7 มาปีนี้หล่นไปเหลือ 2.8 อันนี้ตกลงชัดเจนการ tackle การ intercept อันนี้นี่คือโคตรโคตรชัดเลยเพราะว่าอยู่กับมาดริด 1.3 ปีที่แล้วกับแมนยู 1.4 ปีนี้หล่นมาเหลือ 0.6 เท่ากับขโมยบอลจากเท้าคู่แข่งไม่ได้เลยน้อยมากไม่ถึง 1% ด้วยซ้ำนะฮะอันนี้ถือว่าตกชัดเจนนะครับดวลตัวต่อตัวบ้าง ดวลต่อตัว one on one ตอนอยู่มาดริด 8.3 ฤดูกาลที่แล้ว 7.5 แต่พอมาปีนี้ 5.5 เลยครับอันนี้คือสิ่งที่มันชัดเจนมากๆนะครับทีนี้การวิเคราะห์ของแดเนียลเบลบอกว่าถามว่าเขาฟอร์มหลุดจริงไหมก็ต้องยอมรับว่าจริงอย่างเช่นตัวอย่างที่ชัดเจนลูกเสียประตู 1-0 ในสัปดาห์ที่ผ่านมากับไบรตันเขาเห็นอยู่แล้วว่าเวลเบกอยู่ในสายตาเขาเอาอันนี้ CASEMIRO ปฏิเสธไม่ได้เลย CASEMIRO notice นะครับ notice แปลว่าการสังเกตเห็นการรู้แล้วว่านักเตะคนนี้อยู่ข้างหลังเขาแต่สุดท้ายแล้วมีตัววิ่งหลอกไปเขาก็หลุดสมาธิจากเวลเบกและทำให้เสียประตูนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ทำเป็นที่ชัดเจนว่าตัว CASEMIRO เองมันมีจุดที่ drop ลงไปค่อนข้างเยอะนะครับตัวเลขมันก็เด่นชัดคือไอ้พวกการจับบอลการให้บอลเนี่ยมันเป็นพวกเกมรุกซะมากกว่าเนอะแต่ถ้าหากเป็นเกมรับการ tackle การตัดแย่งกลับมาครองหรือว่าดวลตัวต่อตัวเนี่ยตัวเลขมันก็ drop ค่อนข้างชัดเจนนะครับทีนี้ทางแก้ไขเขาก็มองกันว่าต้องรอโซเฟียนอัมราบัตแล้วครับที่จะมาช่วยเขาเพราะด้วยอายุและด้วยวิธีการเล่นของเซนฮากเนี่ยค่อนข้างให้เขาโดดเดี่ยว เอาตรงๆตั้งแต่เปิดซีซั่นยังไม่มีนัดไหนเลยไหมที่ CASEMIRO เล่นกลางคู่ถูกป่ะมันดูเหมือนกลางคู่แต่จริงไม่ใช่ครับต่อให้บอกว่ามีกลาง3คนนัดล่าสุด CASEMIRO อีเล็กเซนแล้วก็สกอตแมคโทมิเนพอเวลาไอ้3คนเนี้ยมา3คนอย่างเงี้ยใช่ป่ะ แต่พอเวลาสุดท้ายเนี่ยไอ้2คนนี้มันขึ้นไปเหลือ CASEMIRO ตัวสุดท้ายเวลาสวนกลับลงไม่ทันก็คนที่รับเคราะห์ก็คือเขาเมื่อวานผมเห็นข้อความเห็นด้วยกับผมหลายคนนะครับบอกว่า วิเคราะห์ได้ถูกเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ได้จี้แค่ไอ้จุดนี้ผิดไอ้จุดนี้ผิดไอ้จุดนี้ผิดมันต้องมองเป็นองคาพยพมันคือทั้งยวงอ่ะใช่ไหมครับผมก็เห็นด้วยนะครับเพราะว่าสมมติ CASEMIRO ชะลอไม่ได้ลิซันโดมาร์ติเนสก็ตายส่วนข้างหน้าถ้าหากเสียบอลอย่างไอ้แรชฟอร์ดมันเลี้ยงไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเสียบอลมาคนตัดเกมไม่คือตัวรับก็เดสมอลเล่ถูกป่ะคุณลองจินตนาการถ้าแรชฟอร์ดมันเสียบอลแบบเนี้ยในยุครอยคีนมันจะโดนอะไรถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็มองว่า CASEMIRO ในมุมผมนะเมื่อวานผมปกป้องลิซันโดว่า โอเคแม้จะไม่ top ตอนเหมือนตอนที่มาตกไม่เยอะถ้าให้ผมมองมาร์ติเนสนะจาก 100% เขาตกลงมา น่าจะประมาณระดับ 75 แต่กับ CASEMIRO เนี่ยผมกลับมองว่าเขาตกจริงนะครับการวิ่งทำไมถึงโดนถอดออก วันที่เจอไบรตันแล้วโอ้โหนาที 65 เลยนะถอดออกแล้วเอาฮันนิบาลลงนี้เด่นชัดมากนะครับถ้าในมุมมองผมจาก 100% ของ CASEMIRO ตอนนี้เขาเหลือแค่ 60 จาก 10 ก็เหลือแค่ 6 อาจจะ 6.5 แต่ตกลงชัดกว่าลิซันโด ไม่แน่ใจคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรนะคอมเมนต์เข้ามาคุยได้เลยนะครับนี่คือตัวเลขที่ออกมาเปิดเผยนะแต่ว่าไอ้จังหวะการโดนเลี้ยงหลอกเนี่ยอันนี้มันก็ชัดเจนมากเลยนะครับอ่ะจริงๆวันนี้มันมีเรื่องของโอเลกุนนาโซชานะเอาไปขึ้นมานิดนึงก็ได้ครับจริงๆโซชามีการเปิดเผยนะฮะพูดจาก The Athletic ตอนนี้เขาได้ตำแหน่งใหม่แล้วเป็นคนนักวิเคราะห์ให้กับยูฟ่าครับสุดท้ายไม่ยอมรับงานผู้จัดการทีมแสบจริงๆนะฮะก็ถือว่าเป็นคนค่อนข้างเรื่องเยอะเลือกเยอะมากชูซี่มากนะแกบอกว่าการย้ายไป อยู่คาร์ดิฟเป็นการตัดสินใจที่น่าจะผิดแกพูดแบบนั้นแกเลยแบบมีคนติดต่อมาแกไม่รับงานเลยนะครับและได้เปิดเผยอะไรเยอะมากเลยครับเรื่องของแมนเต็ดเขาบอกว่า คุณรู้ป่ะผมบอกนักเตะเลย วันที่แพ้วัตฟอร์ด 4-1 ครึ่งแรกผมบอกถ้าคุณไม่วิ่งแบบนี้ผมโดนไล่ออกแน่นอนนะครับแล้วได้เปิดเผยชื่อคนที่อยากได้ซื้อจูดเบลลิงแฮมไปหมดเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาเล่าให้ได้ฟังกันนะครับโอเลกุนนาโซชาเดี๋ยวผมไปนั่งอ่านแบบเต็มๆก่อนเปิดเผยจาก The Athletic นะครับมันแน่นอนพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้พูดหลังเกมด้วยพูดโอเล่ด้วยแล้วกันถ้ามีเวลานะครับช่วงสุดท้ายครับคุณผู้ชมวันนี้เราปล่อยกระบอกน้ำล็อตที่3ของปีศาจแดงนะครับคือเมื่อวานน่ะไอตัวนี้มาใหม่จากอังกฤษนะครับแล้วก็ของที่มันมาจากกล่อง ที่อังกฤษนะครับนี่ฮะ มันส่งกระบอกน้ำมาให้เพิ่มอีก30ใบนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่มีนะฮะเป็นสินค้าที่ผมกล้าพูดเลยว่าคุณควรจะมีติดบ้านไว้สักหนึ่งคนนะครับ เป็น item ที่แฟนแมนยูควรจะต้องมีนะครับกระบอกน้ำนี้เป็น official ที่นักเตะใช้ในวัน match day ทุกคนต้องกินนะครับเมสันเมาส์บรูโน่แฟร์นันเดสจอร์นซานโชอังเดโอนาน่าต้องวางไว้ตรงโกนะฮะเราสามารถที่จะเอาไปใช้ในโต๊ะทำงานออฟฟิศแสดงความเป็นแฟนบอลแมนยูไนเต็ดเอาไป กินเวลาวิ่งสวนสาธารณะหรือว่าพกไปฟิตเนสได้เลยนะครับใช้ได้หลากหลายมากแล้วก็อันนี้ของผมเองนะฮะวิธี ดื่มก็คือดึงจุ๊บขึ้นมาครับขึ้นมาแล้วก็บีบแบบนี้แล้วก็ปิดจุ๊บเข้าไปแค่นี้เองฮะเติมก็แค่บิดออกก็เติมแบบนี้อันนี้750 ml นะครับของ Official จาก Mega Store นะครับล็อตที่3แล้วใครอยากได้ราคาเพียงแค่790 บาทเท่านั้นนะฮะของใหม่ก็จะ ซีลแบบนี้ให้เลยนะครับเดี๋ยวส่งไปให้นะครับ790นะครับใครอยากได้ไลน์เข้ามาได้เลยมีแค่30กระบอกสุดท้ายเท่านั้นนะครับแล้วก็เก็บตกกันนิดนึงครับเสื้อดำกับเสื้อขาวนะฮะเหลืออย่างละนิดอย่างละหน่อยนะฮะเอาแค่เสื้อขาวก่อนละกันตัวทาวเวลของปีศาจแดงเมื่อวานปล่อยไปแล้วเหลือ M 3ตัว เหลือ S อีกน่าจะแค่2ตัวเท่านั้นนะครับส่วนสีดำเหลือตัวสุดท้ายแล้วฮะไซส์ L ใครอยากได้นะครับตัวละ 1,999 นะทักน้องผมได้เช่นกันนะครับเก็บตกกันนะครับแล้วก็กระบอกน้ำวันนี้นะฮะรีบสั่งได้เลยนะครับมีบ้านละ1อันครับเป็นอย่างน้อยของ item ของต้องมีนะฮะบ๊ายบายแล้วคุณจะได้ราคาไม่แพงไงอย่างน้อยๆได้ของจากประเทศอังกฤษชิ้นหนึ่ง790 บาทนะครับประมาณนี้บ๊ายบาย